สวัสดีค่ะ วันนี้ ขอทำสวยสักวันหนึ่งนะคะ วันนี้ตัดผม
เห็นไหมในกล้องนี้เห็นไหม
ไหนอะ
เนี่ย
เห็น ไหม
เออ
วันนี้มาตัดผมแล้วก็ ทำสีผมนะคะนะคะ แล้วก็ทำสปานะคะ บำรุงผมบ้างอะไรบ้างนะคะ ร้านพี่ปอนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่ปอ
สปาร้อนค่ะ
โอเคค่ะ
มองไม่ได้ เห็นหน้าใช่ไหมเนี่ยอย่าให้ไม่ต้องเห็น ไม่ พี่ทำแอปแป๊บนึง มีคนดูยัง
เดี๋ยวนะโอเคนะคะ